สวยขึ้นมากสวยขึ้นมากทุกคน
ขอบคุณค่ะ
ผอมมากน้องใส่เสื้อผ้าไซส์ S แล้วนะคะ ตอนนี้และผิวออร่ามากเจนนี่ก็มาบอกสูตรนะอ่ะอยู่ๆกินไม่ได้ลูกอย่าง
ใช่
ไม่ได้ลูกโอ้โห
นี้กินไม่ได้
เดี๋ยวมา
โอ้โห
กินไม่ได้
มีแกะให้มามีแกะให้
กินไม่ได้ลูกกดแชร์ได้เลยค่ะ
แชร์เลยค่ะ อ่ะกดแชร์ลูก
จะแชร์แชร์บอกเขาก่อนจุยแชร์
กดแชร์แชร์
อ่า
แชร์อ่าอยู่ๆบอกแชร์โอ้กินกล้วยเป็นลูกเลยนะ
แชร์
เออเออ
คะวันนี้
ช่วยแชร์ก่อน
แชร์แชร์เออ
แชร์พูดก่อน โอเค
เอาอย่ายุ่ง
สนใจกล้วยอยู่นะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ
อ่าเจ้าของบ้านกินไม่หยุดเลยค่ะผลไม้จากผลไม้จากเพื่อนบ้านนะคะ
ค่ะ
แต่เจ้าของบ้านกินไม่หยุดเลยนะคะ
ค่ะ กล้วยค่ะ
ลีนมากแต่หน้าอกอะไรคือตึงกระชับหมดเลยนะ
โอ้
เอวเล็กมากอ่ะ
ค่ะ
เอวเท่าตักเลยนะคะ ตอนนี้น่าจะเอวประมาณยี่สิบสี่เขาบอกเยอะๆอะไรลูกอันนี้เหรอ
ใช่ค่ะยี่สิบสี่ อ่ะใครเข้ามา
อ่าอันนี้นะโอเคให้น้องกินด้วยโอ้้ละ
อุ้ยรักโอ กอดรักเลย
อ่า มามา อยู่ๆดูแม่เจนเต้นดูป้าเต้นก่อน
เออเออเออ
เขาบอกไม่รู้ละ
อยู่ๆแล้วอยู่ๆนี่
เต้นลูกเต้นเต้น
หัวอะไร
เดี๋ยวก่อนแม่เล่นแรงมาก
เต้นลูก เต้นเต้นเต้น
อย่าทำอย่าทำ
โอเคโอเคโอเค โอ้มีไม่อยู่เฉยๆโอเค
เอ๊ะเอาอยู่เฉยๆอุ้มอุ้มเขาอุ้มเขาอุ้มอ่าฟ้าฟ้านะอุ้ยผอมจนจะอุ้มลูกไม่ได้อยู่แล้วอ่าอ่า
อยู่เฉยๆอยู่เฉย
อามีสวยไหม
อ่า
สวยป้าตักสวยไหม
สวย ป้าป้าสวยไหม สวยเดี๋ยวเราจะมาบอกสูตรลดน้ำหนักของน้องเจนนี่นะคะแชทแตกแล้วทุกคนอึ้งมากไม่มีใครเชื่อว่าเจนนี่เจนนี่
สวย